คุณอยู่กับหนุ่มครับ อยู่กับมิสเตอร์บราวน์ด้วย <laughs> บางคนอาจจะสงสัยว่าเวลามาซ้อมรถอย่างเงี้ยกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะ มันเสียเงินเสียอะไรเยอะเท่าไหร่นะ อย่างแรกเรามาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่มีเลยก็คือไม้กวาดนะครับ แต่หาซื้อไม้กวาดโอเคโอเคเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว นี่มารัดลวดเพิ่มนะฮะแต่ก็ยังหลุดนะครับหาไม้กวาดดีๆไม่ได้ฮะใครเจอก็บอกด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือรองเท้านะซื้อรองเท้าจากเกาหลงเกาหลีก็ได้นะ ที่เป็นมือสองมานะมันก็จะพังประมาณอย่างเงี้ยนะเอาไว้ใช้ขูดพื้นแทนเท้าเรานะครับ สนับศอกสนับเข่านะก็ประมาณ 400 600 ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะฮะสำหรับเริ่มต้นถุงมือก็ถ้าซื้อใหม่ๆก็เป็นผ้าก็ได้ 400 500 ถ้าซื้ออย่างนี้ก็ราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับ ส่วนรถเหรอมิสเตอร์บราวน์ก็เห็นผมไม่ใช้ความเร็วสูงครับ รถอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าช่วงล่างมันโอเค รถรุ่นใหม่ก็โอเคหมดแล้วก็จะมียางสักเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นยางเขาเรียกว่า IZ นะครับ 003 นะลายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ใช้งานจริงนะเลอะเทอะเทอะอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้นะ ก็เส้นละ 1,000 ต้นๆ1,280นะ แล้วก็ข้างหลังก็1,380ก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ เวลามาซ้อมทุกวันก็จะมีน้ำอยู่ขวดหนึ่ง10 บาท แล้วก็พอมาถึงก็มากวาดพื้น อย่างนี้นะ เพื่อให้ตัวเอง safe แล้วก็สถานที่ก็โอเค กวาดไปรอบๆวันละ 15 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่ว่าหนักหรือไม่หนักครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันรถละครับ ก็วันละ 20 บาทโดยประมาณนะเพราะค่าใช้จ่ายไม่สูงเลยครับ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะ แถมยังได้อยู่ในบรรยากาศที่มันโอเคนะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครอยู่ใกล้ๆหรอกครับ ในลานที่เราอยู่นะฮะครับ ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดกับ PM 2.5 วันนี้ดีขึ้นมาหน่อย อีก 3-4 วันก็จะมีพายุเข้านะฮะก็ถือว่าโอเคมากนะครับ คุณอยู่กับหนุ่มนะอยู่กับมิสเตอร์บราวน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะ Riding with Mr. Brown นะ